เกษตรอาสาช่วยเยียวยาแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร สนับสนุนโดยบริษัทโปรเจสจำกัด
ผมชื่อมนัสครับ นามสกุลกิจวิเชียร อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่หก ตำบลสาลีครับ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี
อ่าพี่มนัสอ่าพี่มาทำนาในเขตอ่าพื้นที่บ้านสุด ตรงนี้เขาเรียกอ่าพื้นที่อะไรตรงไหนครับพี่
ไผ่กองดินครับ
บ้านไผ่กองดิน
บ้านไผ่กองดิน อำเภอบางปะมา
อ๋อนี่เขตนี้คือเขตอำเภอบางปลาม้า
บางปะมา ครับ
อ๋อเขตจังหวัดสุพรรณบุรีอะเนาะอ่าตรงนี้พี่มนัสมาทำทั้งหมดกี่ไร่ครับในเวิร์กนี้ฮะ
ครับ ในเวิร์กนี้ แปดสิบ ไร่ครับ
แปดสิบไร่เนาะ
ครับ ดำเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าพฤศจิกาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับผม
เนาะตอนนั้นเราดำมาอ่าก็เจอกระทบหนาวด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
ช่วงช่วงกระทบหนาวนี่กระทบตอนไหน
เริ่มปักดำครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มปักดำนั้นคือกระทบกระทบหนาวเลย
เริ่มปักดำเลยครับ ครับผม ก็ปกติแล้วถ้าไม่ไม่โดนหนาวมันก็จะฟื้นตัวเร็วตอนนี้ช่วงนั้นที่ดำไปอ่ะ
ครับ
ตกยี่สิบวันข้าวยังไม่รัดตัวเลย
อืม
ยังไม่ฟื้นตัวขึ้นมาอะไรเงี้ย ไม่โตเลยไง
ไม่โต
ช่วงแรกไม่โตเลย
อ่านี่นี่คืออาการข้าวกระทบหนาว และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ปลายปีนะครับ กับต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธันวามกราเนี่ยอ่าเรียกว่าหนาวนานมากเนาะ
ครับผม
หนาวสองเดือนติดกันครับ เรียกว่าใครปลูกข้าวมีปัญหา ทางพวกเรานะครับ ทีมงานเกษตรอาสา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโปรเจสได้มาช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่มนัสโดยเราเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสชุดข้าวเล็ก นะฮะชุดเจสโก้คิดนี่
ครับ
คือชุดนี้นะครับพี่มนัสเอามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงพี่
ก็รู้สึกว่าดีเขียวขึ้นเร็วเลยอ่ะ
เขียวขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็เอามาใช้นี่เรียกว่าพี่มนัสก็ไม่ได้ใช้อ่าพื้นผืนที่ว่ามีปกติดินดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่มนัสเอามาแก้ในตรงพื้นที่มีปัญหาด้วย
ตรงที่ว่าดินมีปัญหาครับ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าแปลงตรงนู้นเนี่ยเป็นลักษณะดินทรายดิน
ดินแดงครับ
ดินแดงดินเปรี้ยว
ดินแดงครับดินเปรี้ยว
อืมดินเปรี้ยวตรงนู้นพี่ปลูกเป็นยังไงบ้างพี่อาการมันครับ
อาการก็คือว่า คอยจะตายอ่ะ
อ๋อ
ข้าวคอยจะตาย
อ่าคอ
ช่วงปากดำไปแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยฟื้นตัว
ครับ
ไอ้ที่ฟื้นก็ฟื้นไปเลย ที่ตายก็ตายย่อยไปเรื่อย
อืมเราหว่านปุ๋ยเข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าไม่กินปุ๋ย
ก็ไม่กินครับ ไม่กิน
เอาน้ำเข้าก็เรียกว่าตายย่อยไปเลย
ตายไอ้ที่ตายก็ตายไป
เป็นเป็นอย่างนี้มาตลอดไหมทุกปีไหม
ก็ แทบทุกรุ่นเลยฮะ
แทบทุกรุ่นเลยเนาะ
แทบทุกรุ่นเลยครับ
แล้วแล้วพี่มนัสเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดียังไงพี่
ก็คือพอมาฉีดแล้วอ่ะ
ครับ
รู้สึกข้าวเขียวขึ้น
เขียวขึ้นแล้วก็รากออก
รู้สึกว่ารากออกเยอะดี
อ่ารากเยอะ
ครับ
กอแตกดีแล้วก็เขียวขึ้นมาเนาะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นพี่มนัสก็เอาชุดข้าวใหญ่มาใช้ต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ตะกี้เราคุยกับพี่มนัสมาแล้วครับว่าพี่มนัสเอาชุดข้าวใหญ่ชุดเนี้ยมาแก้ในดินที่มีปัญหาคือแปลงนี้ใช่ไหม
แปลงนี้ครับ
แปลงนี้ เป็นแปลงที่อ่าปลูกยูคาลิปตัสมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันมันมันเป็นดินยังไงครับพี่ตรงนี้ฮะ
อันตรงนี้เป็นเป็นเป็นดินพื้นปกติแต่ว่ามันมีพวกพวกใบไม้พวกไม้ผุอะไรเยอะเงี้ยพวกรากไม้ใบไม้อะ
อืม มันเป็นแปลงยูยูคาลิปตัสรากก็ชอนชัยไปดูดอาหาร
ครับ ครับ
แล้วดินก็คือดินไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าไอ้ตัวต้นยูคานี่อยู่มาเป็นสิบปี
ครับ อ่าครับ
แล้วมาเรามารื้อออกแล้วก็ปลูกข้าวก็เลยมีปัญหาเงี้ยไม่ค่อยโตแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าตรงตรงที่โตก็โตไปเลย
ครับ
นะตรงไหนที่ว่าดินไม่ดีหรือว่ามีปัญหาก็คือจะแจ้อยู่งั้นแหละ
อืม
โตไม่ทันกัน
ครับ แล้วพี่มนัสก็เอาชุดข้าวใหญ่ใช่ไหมมาแก้
ครับ
ฉีดตอนข้าวท้อง
ก็เนี่ยได้ได้ลงไปเที่ยวหนึ่ง
เที่ยวเดียวเนาะ
ครับ
แล้วแล้วมันแตกต่างจากฤดูก่อนที่พี่เคยเห็นเนี่ยมันมันเห็นชัดยังไงพี่
ก็คือว่าเมื่อก่อนมันจะมีสูงสูงต่ำๆนะแต่รุ่นนี้รู้สึกว่าสูงเสมอกันแต่ว่าความสูงได้แล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ย
ครับ ครับ
ความสูงใกล้เคียงกัน
โดยโดยสายตา
ผมว่าดีกว่าเดิมอะ
ดีกว่าเดิมเนาะ
ครับดีกว่าเดิม
อ่า แล้วหลังจากที่ใช้มาทั้งหมดเลยครับพี่ อ่ามันทำให้เราประหยัดไหมในในความคิดของที่พี่มนัสได้พิสูจน์ลองใช้ดูแล้วนะฮะ
ก็คิดว่าน่าจะประหยัดกว่าตัวอื่นอ่ะ
ครับ
คือว่าเรามันมันอยู่ที่ความมั่นใจของเราไง
อ่า
คือว่าเราใส่ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยก็ตัวอื่นเราก็ไม่ต้องใส่แล้ว
อืม
เราเราลองความมั่นใจของเราถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราจะใช้ตัวอื่นบางทีก็หลายตัวบวกกันอะไรกันเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นการสิ้นเปลืองไปเยอะ
อ่า ครับ
แต่นี้ถ้าเราใช้ตัวนี้ก็คือว่าเราลองตัวเดียวเลย
อ่า
ถ้าได้ผลก็คือได้เลยเงี้ย
ครับ
เราเรามั่นใจว่าได้ผลนะ
อ่า
คิดว่าถ้าที่ที่ดินมีปัญหาน่าจะช่วยได้เยอะ
ช่วยดีเลยเนาะ
ช่วยได้ดี
อ่า
ครับ
พี่มนัสข้าวที่เราเห็นอ่าตรงนี้เขาเรียกอ่าข้าวพันธุ์อะไรครับพี่
พิษณุโลกสองครับรวงยาวรวงยาว
ตรงสุดไหม รวงยาวใช่ไหมฮะ
รวงยาวใหญ่ครับ
อืม
ออกสุดดี
ครับ
เป็นบางบางฤดูจะออกไม่ค่อยสุด
ครับ อ่าใบใบใหญ่ไหมพี่พี่ว่าครับ ดูลักษณะใบ
ไม่ไม่ใหญ่มากครับ
ใบไม่ใหญ่มากเนาะ
ไม่ใหญ่มากครับ
แล้วก็ใบใบตั้งเนาะ
ครับใบตั้งครับ
อ่า
ใบตั้งใบจะแข็ง
ครับ
นี่ครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย ความถี่และความเยอะของเม็ดเนี่ย
ครับ
รวงหนึ่งเนี่ย เยอะมากครับ
อืม อูเรียกว่าระแงถี่นะ
ทีครับ
ระแงนี่เยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลยเนี่ย
แล้วก็ลักษณะรวงนี่รวงใสเนาะ
ครับเม็ดใส
เม็ดใสนวลน้ำหนักเยอะ
เม็ดใสนวล ครับ
แล้วก็อ้วน
อ้วนเม็ดอ้วน
ตตรงนี้พี่มนัสดูโดยสายตาเราเนี่ยข้าวออกรวงแน่นแน่นมากเนี่ยนะครับ
แน่นครับ
อย่างนี้พี่พี่มนัสประเมินให้ให้พวกเราฟังหน่อยสิว่าจากประสบการณ์ที่เคยทำเมื่อรุ่นที่แล้วกับรุ่นนี้ได้ข้าวแน่นอย่างนี้เนี่ย
แต่รุ่นรุ่นนี้รู้สึกแน่นฝ่าครับ
แน่นและและสวยกว่า
แน่นฝ่ารุ่นที่แล้วครับ
เรียกว่าก็แสดงว่าข้าวจะต้องได้น้ำหนักเพิ่มกว่ารุ่นที่แล้ว
ต้องได้มากฝ่าแน่นอนครับ
อืม แถวเนี้ยพี่เคยได้กี่เกวียนครับเมื่อก่อนเนี่ย
มันแล้วแล้วแต่เป็นบางรุ่นนะครับ
ทั้งหมดเลย ครับ
เฉพาะเวิร์กเนี้ย สี่เหลี่ยมตัวนี้นะ
ครับ
สามสิบเจ็ดไร่
ฮะ
บางรุ่นก็ได้ถึงสี่สิบตัน
อืม
บางรุ่นก็สี่สิบสามตัน
อ๋อ
แต่บางรุ่นก็สามสิบห้าก็มีเป็นบางรุ่นครับแต่รุ่นเนี้ยผมคิดว่าสี่สิบกว่า
ครับ อืมเกิน เกินเนื้อนาแน่
<laughs> เกินแน่นอน
อ่า
เกินแน่นอนครับ
เราเราดูโดยสายตาเรารู้นะครับแล้วก็เห็นพี่มนัสเอาไปใช้หนึ่งชุดชุดข้าวใหญ่กับนาที่ใกล้บ้านใช่ไหม
ครับ ครับ
ตรงนู้นเนี่ยได้ข้าวดียังไงพี่
ก็ได้มากกว่าทุกรุ่นเลยครับรุ่นเนี้ย
ดีกว่าแปลงข้างๆด้วย
ครับ
อ่าตรงนั้นมันมันกี่ไร่นะฮะ
ตรงนั้นเลยสามอ่ายี่ยี่สิบแปดไร่ครับเนื้อนาที่ดำอยู่
ยี่สิบแปดไร่
ยี่สิบแปดไร่
เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสไปฉีดครั้งล่าสุดเกี่ยวเสร็จแล้วเมื่อเดือน
ครับ ครั้งสุดท้ายเลยเกี่ยวไปเมื่อ
อ่า ประมาณต้นเดือนเมษาเนาะ
ครับ
ได้ได้กี่เกียนพี่
ยี่สิบแปดไร่ได้ข้าวไปสามสิบเจ็ดตันกว่า
โอ้ สามสิบเจ็ดตันกว่านะครับแค่ยี่สิบแปดไร่
ยี่สิบแปดไร่ครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยต่อไร่ออกมาเนี่ยแปลงข้างเคียงสู้เราได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
น้อยกว่าเรา
น้อยกว่าเราครับ
โอ้โห นี่เรียกว่า
ของเราเกินนามาประมาณสิบตัน
โอ้โห
<laughs> จากไร่ล็อกเฟียน
ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอยากฝากให้พี่มนัสครับช่วยฝากบอกเกษตรกร ที่ฟังเราหรือกำลังดูเราอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งมีปัญหาเหมือนพี่มนัสโดยเฉพาะแปลงผืนนี้นะครับพี่มนัสเอามาใช้เนี่ยเรียกว่าดินมีปัญหาแย่มากเป็นเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่มีปัญหาถ้าอย่างนั้นพี่ช่วยฝากบอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังฟังและดูเราอยู่ตรงนี้นิดนึงครับอยากจะฝากบอกให้เขามั่นใจให้เขามีโอกาสได้เอาผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยครับที่พี่มนัสใช้แล้วไปแก้ปัญหาในนาของเขาให้ได้ดีเหมือนพี่มนัสยังไงช่วยฝากบอกนิดนึงครับพี่
อืม ก็คิดว่า มันมั่นใจว่าดีดีกว่าตัวอื่นน่ะที่ใช้ใช้มา คือว่าแก้ปัญหาได้เยอะ
อืมครับ
ช่วยได้เยอะครับ
อืม อันนี้ก็คือ คำยืนยันและก็คำบอกเล่าของพี่มนัสซึ่งเป็นเกษตรกรทำนาในเขตจังหวัดสุพรรณอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราเอาข้อมูลดีๆอย่างนี้มา ช่วยพี่น้องเกษตรกรเป็นต้นแบบนะครับโดยเอามาใช้ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาและก็ในพื้นที่ที่ดินมีปัญหาอย่างนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณพี่มนัสนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้กับเราเอาไปเผยแพร่
ครับ ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรายอื่นให้เห็นกับข้อมูลที่เอามาแก้แล้วได้ดีกับพี่มนัสอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดี